สาม
สวัสดีครับผมได้เนื้อนะครับ
สวัสดีครับ
ได้เนื้อมาซอยจุนะครับผมนะ เดี๋ยวก้อนที่จัดเนี่ยคือได้จะบักสองเศร้าก่อนนะครับสองโบกสองเศร้าก่อนครับ บ่ต้องเอาใหญ่ไรดอกครับผมครับเอาให้พี่เขาเจ้าผมก่อนครับเนาะ ไป แจกข้าวครับแจกข้าว บักสองเศร้ามาละ ครับ
ลองไป จัด
จวดเลยครับอันนี้
ว้าว
อุ้ยสุดยอดเท่านั้นสุดเท่านั้น นี่ผมนะครับเนาะ ผมก็บ่ไรหรอกครับผมบ่ถนัดปานใดเนาะ
เดี๋ยว
หวานเจี๊ยบ
ลื่นคอเลยอ่ะ40เข้าไป
ครับมาที่ผมครับบัดนี้
เอาไว้ไป
หวานเจี๊ยบ สุดยอดเลยครับผมตามต่อเนื้อครับผม เนื้อ 37ครับเนาะครับผม มาเนาะ
ไหลลื่น
ได้ปะ
ลื่นคอ
อร่อยบ้าบุ้งเลย
เออ
ว้าวุ่น ว้าวุ่นด้วย